อ้าววันนี้ หนุ่มมาร่วมงานยีนอะไรเงี้ย
เสียงเป็นอะไรเออ
เป็นอะไรอ่ะ
ปกติได้ปกติ
วันนี้เด็กมาร่วมงานยีนเป็นไงบ้างสำหรับตัวเองเนาะเออแต่ละคนวันนี้เป็นลุคไงบ้างคะ อ่ะเราก่อนเลยค่ะ เลโก้ก่อนเลยลูก
ครับผมก็วันนี้มาในลุคแบบว่าแบบค่อนข้างที่จะเดนิมนะครับแต่ว่าก็เป็นแบบเดนิมแบบว่าร่วมสมัยแล้วกันนะครับหรือว่าแบบเป็นแบบสไตล์ mix and match นะครับเอาให้แบบว่าให้ทุกคนอ่ะที่ได้เห็นลองจับไปแต่งตัวดูให้มันดูเป็นแบบแนว Gen Z วัยรุ่นแบบยุคใหม่นะครับผมแบบสามารถแต่งตัวยังไงก็ได้ครับผมทุกคนก็จะมาแบบแต่ละ
ยังไงคะ
ตัวเอง
ใช่
อะอย่าง
อย่างวิลเลียมก็แบบนี่มีข้างใน
ใช่
มีหลาย layer เลยครับใช่ก็แบบ ก็แบบมีสองสองสาม layer ใช่ก็รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าการใส่แบบว่า สามชั้นจะดูแบบอึดอัดหรือเปล่าดูแบบเยอะหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่า match แล้วแบบว่ามันดีมากๆ
ใช่
อ่ะพี่ตุ้ยล่ะ
ของผมก็จะแบบเป็นผูกไทอะไรอย่างนี้ เรียบร้อยหน่อยแต่กลัวจะแบบไม่เท่ก็เลยผูกมาสามอันเลยครับวันนี้ ใช่
สามอันเลย
เป็นการแก้ปัญหาแบบเลือกไม่ถูกไงจะผูกอันไหนดี ใช่แต่ว่ามันเท่มากใช่แต่ว่าผมว่าเท่นะมันแบบสีมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อะไรใหม่ๆเนาะ
อะไรใหม่ๆไอ้อย่างเลโก้เป็นไง
อ่ะ
ซึ่งปกติคือเราใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วแต่วันแล้วแต่วัน อย่างวันนี้ไปแบบงานใหญ่ไงงานใหญ่ก็เลยผูกเยอะใช่
ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ต้องเอามาโหลงเลยเหรอลูก
เอออาจจะต้องลองดู
เราพันคอดู
ใช่
เอออ่ะพี่ฮงกับพี่ฮงอ่ะ
ครับผมผมว่าเลือกไม่ใส่เลยครับวันนี้ เป็นผ้าแทน
อ่า
สบายสบายง่าย
อุ้ย ไม่เป็นไรลูกทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
มีสื่อเป็นลมค่ะ
โอเค โอเคต่อเลยลูกต่อเลยนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะลูกไปเลยค่ะ
ครับผมแล้วไปไปผมนะครับก็ นี่ปกติ
ทำไมเราไม่เอาไทยไปให้ตุ้ยอ่ะ ทำไมเราไม่เอาไทยไปให้ตุ้ย
ขอบ้างขอบ้าง
อ๋อ
accessory
นี่เขาเอาของผมไปเนี่ย ใช่ แต่ผมให้แบ่งให้คนละหนึ่ง
ซึ่งปกติเราแบบเป็นคนแต่งตัวแบบนี้ ใส่ยีน
ใช่ครับผม
เป็นประจำไหมคะ
ผมใส่ยีนบ่อยสุดแล้ว
ใช่จริง
เป็น ลุคการแต่งตัวที่
ๆอันนี้ยืนยันเลย
ยืนยันเลย
ยืนยันเลยเหรอ
คือแบบเวลาเขาออกจากบ้านเนี่ยก็คือแบบเสื้อยืด
กางเกงยีน
กางเกงยีนนี่คือแบบ match ของพี่นัทเลยใช่ ใช่
เลยตัว
ก็ เรียกได้ว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าส่วนใหญ่ลุคยีนเนี่ยมันจะมาในลุคที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าดูทางการนิดนึงแต่ว่ามันเป็นแบบการทางการที่สามารถแบบว่า casual ได้ด้วยมันเลยรู้สึกว่าสามารถปรับยังไงก็ได้ มันก็เลยเหมาะกับเลโก้ไงเลโก้จะแต่งยังไงก็ได้แค่แบบว่าลองหยิบยีนเข้ามาผสมรู้สึกว่าเข้ากันมากเลยครับผมอย่างตัวในก็คือ ไม่บอกคิดว่าจะไปเต้น ไม่บอกว่าจะไปเต้นดุมๆต่อนะจริงๆอันนี้คือ
จากคอนเสิร์ต
อันนี้คือเอ่อดึงมาจากเอ่อนาเกล็ดปลากระพงนะฮะ มาร้อยให้ดูเลยว่าแบบเออมันเข้ากันได้กับชุดยีนในวันนี้นะครับ
สนับสนุนชาวประมงไทย
สนับสนุนการเอ่อคมนาคมทางทะเลนะ
เออ โอเค อ่ะฝากเนาะ
ฝากให้ฝาก
ฝากเลยค่ะ
แฟนที่เขา
แต่รักยีน
ชอบยีน
เลโก้เลยลูก
ครับ
เลโก้อีกแล้วเหรอฮะ
เลโก้เลยฮะ
ทุกคนมองมาที่หนูคนเดียวเลยค่ะ
จริง
ยากมาก
มันจะซีนใหญ่
งานนี้เลโก้ center ไง
เออ
พี่ฝากบ่อยแล้ว
ครับผมยังไงก็ต้องขอฝากงาน Super Jeans Week ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบยีนนะครับแล้วก็กำลังหาลุคในการแต่งตัวนะครับกับเสื้อผ้าแนวยีนนะครับก็อยากให้มารับชมงานนี้ได้นะครับ วันนี้พวกเรา LYKN ก็ได้มาแบบว่าแต่งตัวแนวนี้แนวนี้ดูก็สนุกมากเลยครับแล้วก็พี่ๆของผมเนี่ยชอบกันมากเลย อยากจะให้ถามความรู้สึกหน่อยว่า แต่ละคนรู้สึกไงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม
โอเคไปเขาอีกเนี่ย
แล้วผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟชั่นโชว์ด้วยก็เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ใช่ ครับผมมีโชว์
แล้วก็ผลงานต่างๆของเรา LYKN Official แล้วก็มีโชว์ด้วยใช่ไหมพี่ฮง
ครับผมก็วันนี้ก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ครับ
spoil ได้ไหมว่าโชว์โชว์มีอะไรบ้างครับคุณนัท
อ๋อโชว์นะครับผมก็จะมีเพลงของเรานะครับผมแน่นอนว่า เราเตรียมโชว์มาประมาณ ไม่เยอะมากนะครับผมแต่ก็พร้อมให้ทุกคนได้สนุกแน่นอนครับผมเป็นเรียกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา
อ่า
ใช
ด้วย
นี่่
ก็เห็นแบบแฟนๆเนี่ยแบบว่ายังติดอยู่อิมแพกอยู่อย่างเงี้ยก็แบบว่าเอามาแบบเล่นให้ดูแบบว่าตรงนี้ใช่ครับ
ใช่เผื่อใครไม่ได้ไปก็มาดูที่นี่ได้
เพลง
ใช่ครับเพราะเราก็ขนเพลงมาพอสมควรเหมือนกันครับ
ครับผมก็ฝากด้วยครับ LYKN ครับ
อ่ะโอเคค่ะถึงคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะโห
จบไปแล้วค่ะ
สองรอบประทับใจแค่ไหน
สนุกมากนะครับผมผมรู้สึกว่าแฟนคลับ ได้ผลตอบรับดีมากๆแฟนคลับก็ เออไปดู feedback มาก็เขาก็ชอบเหมือนกันครับผมสนุกเขาบอกสนุกกันผมก็ดีใจครับที่พวกเขาได้รับความสุขจากพวกเราไปนะครับ
ของพี่นัทเขาชอบ part ไหนคะ
เออชอบทุก part เลยครับผม
หรอโอเคตอนพี่ save ไป
เพราะว่า
part เดียว
เพราะว่าพี่ติดอยู่ part หนึ่ง
part ไหน
อ่าด้วยเชื้อขาว
กระดุมมันหลุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
นึกว่าพาร์ทปั่นจักรยานนะ
คะ
เออนึกว่าจะชอบผมปั่นจักรยาน
อันนั้นน่ารักอันนั้นน่ารัก
ไม่กระดุมมันหลุดง่ายไงดูมันเห็นแบบไอ้นี่ดี
มันหลุดง่ายครับผมเต้นอยู่มันชอบหลุดเองเราเย็บมันหลวมไปหน่อย
อ๋อ
แฟนๆ feedback มาว่ายังไงคะเพราะเหมือนว่าก่อนคอนเสิร์ตเขาคาดหวัง
เขาดุผมกันใหญ่เลยแบบเออทำไมต้องทำแบบนี้
เออ
เออผมก็ ขอโทษด้วยนะครับ เป็นอุบัติเหตุ
อ๋อ
ทางเทคนิคในระหว่าง
วอนวอน
ยังไง
โชว์
วอนสังคมให้อภัยได้ไหม
เรียบยังไง
เออ
อุบัติเหตุ
ขอโทษด้วยนะครับทำไป
วันนี้วันนี้
เออ
แล้ว
เออจะทำอีกไหม
น่าจะทำเอ้ยไม่ทำอีกนะครับ
เออจะทำอีกให้ให้หนักกว่าเดิมไหมคะ
จากคนนี้ได้อีกเหรอครับผมว่าไม่รู้ทำไม
อ่า อ่ะ
จริงก็ได้แบบว่าได้ทำในสิ่งที่เรารักบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยความรู้สึกดีใจไหมที่หลายคนชื่นชมในเป็นแฟน
จริงๆต้องบอกว่าการที่ได้เลือกพูดออกไปบนเวทีเป็นเป็นความกล้าที่แบบว่า ใช้ความกล้าเยอะมากเลยครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า คือในภาพรวมของเลโก้เนี่ยอาจจะดูแบบว่าชัดเจนมากสุดว่าเราแบบกล้าแสดงออกครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่าภาพรวมของคอนเสิร์ตเนี่ยคือทุกคนได้แสดงความเป็นตัวเองกันทุกคนเลยทั้งห้าคนเนี่ยครับผมทุกคนได้แบบทำสิ่งที่ตัวเองถนัดทำในสิ่งที่ตัวเองรักทุกๆคนเลยแต่แค่แบบณวันนั้นเลโก้ได้เป็นตัวแทนพูดแทนเพื่อนๆเฉยๆครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าแบบ คนไทยเป็นเอ่อเป็นชาติที่น่ารักมากๆเลยครับผมแบบแฟนคลับไทยแฟนคลับ ทำให้แบบว่าเหมือนแบบมันเป็นบ้านเราอ่ะแล้วเขาเขาทำให้รู้สึกว่าแบบคือบ้านที่เราปลอดภัยครับผมจนทำให้แบบทุกคนที่มองเข้ามาจากต่างที่ต่างมาต่างแดนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออน่ารักแล้วเขาอยากที่จะสนับสนุนต่อด้วยเช่นกัน คือไม่ใช่แค่เลโก้นะครับแบบทุกๆคนเลยพี่ๆในวงด้วยเช่นกันครับผมใช่
อย่างเราคิดไหมว่า speech ที่เราพูดไปบนเวทีมันจะถูกแชร์เยอะขนาดนี้
คือชอบมากเลยครับการที่แบบทุกคนแบบหยิบหนึ่งประโยคของผมไปแล้วเขียนว่าเลโก้และพี่พงษ์สองพันยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ ได้เหมือนเหมือนได้หนึ่งอาชีพเป็นแบบ life coach เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเป็นไปได้อยากขึ้นไปอยู่ชั้นสามแปดเลยอยากไปอยู่กับพี่อ้อยพี่ฉอดเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่เลโก้เตรียมมาที่อยากจะพูดหรือว่ามันเป็นออกมาจากใจบนเวทีเลย
เชื่อไหมว่าตอนแรกแค่คิดว่าเราจะขอบคุณใครบ้างดีครับผมแต่ท้ายที่สุดเลยรู้สึกว่าณ moment ตรงนั้นคือมันอิ่มใจมากๆเลยครับแล้วจนแบบ speech ที่ออกมามันคือออกมาแบบ รู้สึกว่าผ่านการกรองน้อยมาก แต่ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า อันนี้คือโดนใจแบบที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นความรู้สึกเราจริงๆมากที่สุดแล้วเนี่ยครับผมใช่
และอีก moment หนึ่งที่ถูกใจเยอะเหมือนกันยังไงคะกับคุณนั้นเกิดอะไร
มันจังหวะอะไรคะอุบัติเหตุเหรอ
มันจะ
ไม่เรียกว่ามันเป็น
จังหวะผีผลักจังหวะ
เหมือน
อันนี้เรียกว่าอุบัติเหตุ
ไม่ไม่กระแทกฟันเล็กน้อยครับ
เออ
ไม่ตรงไปกันแค่คอนอาจจะไม่ได้มีใครพูดถึงว่าไม่แต่อีกอีกอีก
ไม่เรียกว่ามันเหมือนเป็นเป็นอะไรอ่ะเออ
เป็น moment น่ารักน่ารักเลยครับผมระหว่างพี่กับน้องใช่ครับผม
ทุกคนเห็นเลโก้ไปให้สัมภาษณ์ว่าวันนั้นเพราะเห็น
ผมพึ่งด้วยแหละวันนั้น
คือเรายอมรับเลยว่าเป็นไอ้ที่เรา part เรา
ไม่คือปกติถ้าเกิดเราอยู่ข้างหน้าสื่อเราก็จะวางตัวแบบตาม character อยู่แล้วนะครับผมคือเราจะไม่มีการแบบไม่ได้มานั่งทำอะไรอย่างนี้กันแบบบ่อยๆอยู่แล้วครับผมเออ
แต่ว่าพี่ๆในวงเขาก็ดูแลเราดี
ใช่คือ
เราสนิทกันมาก
สนิทกันมากเกินไปไหมไม่รู้ในสายตาคนอื่นแต่เรารู้สึกว่าแบบเออที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็น่ารักดีครับผมใช่
มาที่พี่พงษ์บ้างค่ะ
ครับผม
ไอ้แว็บไปแว็บมามีคนเปิดวาร์ป
แต่คนบอกว่า
คนที่
มหัศจรรย์มาก
คนละจ็อบคนละจ็อบ
จ๊อบน้องจ๊อบจริงน้องจ๊อบก็เต้นให้กับ LYKN มานานมากแล้วครับแบบว่าตั้งแต่พวกทัวร์ในหลายๆที่ก็ทีนี้ตั้งแต่อาลีเลยอะไรก็ได้ทำงานกับน้องจ๊อบมาเนิ่นนานก็ดีใจมากที่
เป็นผู้ที่ถูกเลือก
เป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้วก็มีคนเห็นน้องจ๊อบมากมายก็ดีใจกับน้องจ๊อบด้วย
ซึ่งมีคนแชร์ด้วยว่าการจับผิดเกิดขึ้นว่าหายไปตอนไหนแว็บตอนไหน
ครับผมใช่
ได้เห็นไหมคะ
ก็เห็นครับเห็นเห็นตลอดแต่ก็มันเป็นเสน่ห์ของโชว์แหละมั้งครับเพราะว่าตอนที่คนดูคนก็ไม่ได้คงไม่ได้สนใจหรอกว่าผมเปลี่ยนตัวตอนไหนแต่พอมาแบบดูหลังโชว์แล้วอ๋อผมเปลี่ยนตัวตอนนี้แล้วก็เริ่มวิ่งตอนนั้น
ตอนนั้นตื่นเต้นไหมว่าแบบโอ้โหเพราะโชว์นี้มันเอาจริงมัน จังหวะมันต้องดีมาก
ใช่ก็ก็ตื่นเต้นมากครับตอนแรกที่ไปบีบพี่ๆเขาก็บอกว่าพี่ผมอยากทำอยากหนึ่งแต่ยากมากเลยนะแต่ว่าทำแล้วเท่มากเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอก คงจะเต้นแค่เพลงครึ่งเองเหรอแล้วก็ให้ใครมาเต้นต่อเองครับผมว่าเออพี่ต้องทำดูมันเท่มากเลยเดี๋ยวไปโผล่ชั้นสามอะไรเงี้ยใช่
แล้วปกติ เราวิ่งเร็วแค่ไหนนะ คุณวิ่งวิ่ง
สับไหม
speed ขนาดไหน
มันหมาทิชชู่อะค่ะรู้จักหมารู้จักหมาหมาทิช
ไม่วิ่ง
อะไรนะลูก
ชู่ไหมเอ่ย หมาทิชชู่หมาขาวๆที่มันขนแบบหูยาวๆแล้วกระพือกระพือคือมีโอกาสได้ดูวัน
อะไรนะ
run through อย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อ่า
ใช่แบบเหมือนพอ run through เสร็จแล้วเขามีการแบบซ้อมเพิ่มนิดหน่อยของพี่ฮงอะไรเงี้ยซึ่งปกติตอนซ้อมเขาใช้ลิฟต์แต่วันนั้นเหมือนเขาอยากลองแบบวิธีใหม่ๆไม่
อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่ลิฟต์
คือผมว่าบันไดบันไดมันเร็วกว่า
ใช้ลิฟต์
เร็ว
ลิฟต์
มันเร็วกว่า
กว่า
แต่จริงๆคือมันมันมันทันอยู่แล้วอะคือแบบ วันแรกวันแรกทางมันจะใกล้หน่อยเพราะว่าเป็นทางที่แบบลิฟต์อยู่ทางแล้วพอดีแต่วันที่สองต้องต้องแบบเหมือน
อ่า
ตัดผ่าน
ที่
อีกฝั่งหนึ่งใช่
แล้วก็ แล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งมันก็จะไกลกว่า
คือต้องบอกก่อนว่าวันแรกวันสองพี่ฮงโผล่ไปคนละที่ด้วยเช่นกันครับผมวิธีการเดินทางก็จะแบบยากขึ้น
ใช่
อ๋อ
แบบแตกต่างกันไปด้วย
เส้นทางกันเพิ่มขึ้น
ใช่มันจะมีมันจะมีคลิปหนึ่งที่แฟนคลับถ่ายเห็นผมเห็นว่าไปเดินแบบตอนเช้าใน
ใช่
Impact ตอนเช้าตรงข้างบนอะไรเงี้ยแต่ผมนั่งดู
survey
survey อยู่ผมต้องวิ่งทางไหน
ใช่
เขาบอกไหมคะว่าแบบเขามีกำหนดเวลาไหมคะว่าคุณจะต้อง ภายในกี่นาทีอะไรเงี้ย
มีมีครับเหมือนเขาทำทำเพลงมาประมาณนี้แล้วบอกว่าไหวไหมพงประมาณนี้ประมาณแบบ สี่สิบวิห้าสิบวิอะไรผมว่าสบายมากพี่ได้ชิวๆอะไร
หมอสี่สิบห้าวิเองเหรอ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ได้อยู่แล้วก็สนุกมากผม วิ่งแม่นเลย
อ่ะอีกคนหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้คุณได้ท้าทายความกลัวของคุณไปเยอะมากนะ
วิลเลียม
กี่กี่กี่
อะไรนะครับ
นี่คือขึ้นความสูงเยอะที่สุดในชีวิตแล้วปะ
ความสูงบ้างเรากลัวความสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ก็เยอะครับคือคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่ที่ผ่านมามันสูงขนาดไหนสำหรับผมแค่ลอยพื้นมันก็สูงหมดอะไรเงี้ยสำหรับผมอ่ะใช่แต่ว่าสำหรับผมอันนี้มันมันยากกว่าเพราะว่ามันมีแบบหลายเทคนิคที่เราอยู่บนนั้นอะไรเงี้ยอะอย่างปีที่แล้วมันจะมีแค่เขาเรียกแบบลอยพื้นขึ้นกับสลิงอะไรเงี้ยแต่ปีนี้มันมีเหมือนแบบตอนโชว์เปิดตัวที่เป็น truck ก็เป็นเหมือนเปิดมากับแผ่นอันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมีสลิงมีลิฟต์ตรงกลางที่เดี๋ยวต้องเปียกน้ำอะไรอย่างงี้ก็แบบยากครับแต่ก็สนุกครับเหมือนพอ คือเราทำใจมาแล้วว่าว่าปีนี้ต้องต้องขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้กลัวเท่าปีที่แล้วเลยรู้สึกว่า control ได้มากขึ้น
แต่ว่าคือไม่ได้มีภาวะอะไรเลยนะตอนหลังจาก
ก็มันก็แค่กลัวอะไรอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่ามีมึนๆอะไรเงี้ยครับถ้าแบบว่าไปนานๆแต่ว่า
คุณดมมานี่คุณมีอะไรนะคุณมีแอมโมเนียคู่ใจ
แอมโมเนียเพื่อรักใช่ยาดมเอาไม่อยู่
แอมโมเนียคู่ใจใช่ครับใช่
ใช่ใช่
ไว้นะ
ก็พกไว้ครับเป็นแบบเครื่องราง
ก็คือลงลงลงปุ๊บ
ลงปุ๊บพี่มีพี่คนหนึ่งวิ่ง
ลงปุ๊บชาร์จเลย
ชาร์จเลย
ชาร์จปุ๊บ
ใช่แค่จะยัดเข้าไปในรูจมูกแล้วจริงๆแต่ว่าได้อยู่
มันทำให้แบบว่าหลังจากนี้เราไม่กลัวแล้วไหม
เออมันกลัวเหมือนเดิมครับแต่หมายถึงว่า เรา
มันดีขึ้น
รู้วิธี
มันดีขึ้นมันรู้วิธีว่าอยู่บนนั้นแล้วเราจะ
รู้จังหวะอ่า
ทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็เหมือน challenge ตัวเองว่าแบบเราก็ไม่ได้อยากขึ้นไปแล้วอยู่เฉยๆแบบลอยเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็อยากขึ้นไปทำอย่างอื่นด้วยอะไร
ก็ balance ความรู้สึกตัวเองได้แล้ว
ใช่ก็ดีขึ้นอ่ะดีขึ้น
อ่ะอีกคนสุดท้ายค่ะ
ซีนเรา
บน บนเวทีเห็นบอกว่าแบกรับความกดดันไปเยอะ
ครับใช่
เออทำไมถึงรู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้มันหนักสำหรับเรา
เอ่อด้วยความที่ มันเป็น Impact Scale มันใหญ่มากแล้วก็อ่ะอาจจะขึ้นอาจจะขึ้น Impact ก็จริงแต่ว่าไม่เคยขึ้นแบบที่ต้องโฮคอนเสิร์ตยันนานๆอะไรเงี้ยใช่แล้วไม่มีหลายเพลงมาก ซึ่งแล้วก็เพลงที่ผมเลือกเป็นเพลงที่ตอนแรกคิดว่าคนจะเข้าถึงไหม เพราะมันยากแล้วก็แบบเช่นแบบ Thriller Michael Jackson เงี้ยเป็นเป็นเพลงที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังตั้งแต่แบบผมเด็กๆเลยเงี้ยแล้วกลัวว่าคนจะไม่อิน ใช่ครับแล้วก็ด้วย part เพลงรวมด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง เอ่อด้วยความที่ผมเต้นตามเพื่อนไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยแล้วจะเป็นคนที่แบบ รับท่าช้ากว่าคนอื่นอะไรเงี้ยจะยิ่งแบบ จะไม่ค่อยชัวร์กับตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เน้นซ้อมหนักมากขึ้นนะในช่วงใกล้ๆอะไรเงี้ยแบบว่าให้แบบว่าให้ให้มั่นใจที่สุดเลยเพราะว่ากดดันมากๆเหมือนที่พี่ยงบอกในในคอนเสิร์ตว่า ร้องไห้ไปกับคอนเสิร์ตนี้ก็ร้องไห้จริงเพราะว่า มันแบบ กลัวจะทำไม่ได้นู่นนี่นั่นเพราะว่า มันเป็น impact อะคนมาเห็นเราทุกทุกอย่างอะไรเงี้ยทุกวินาทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องทำให้ดีใช่ครับ
ซึ่งพอผ่านมาสองรอบเรา
เออ
happy ขึ้นไหมคะ
ผลตอบรับมันดีอย่างเงี้ย
มันแบบโล่งอกเลยไหม
เหมือนแบบเหมือนแบบ
เหมือน
พี่นัทอยู่ที่
ให้ของพี่นัทเขาอันนั้นอ่ะ
ไม่ เหมือนแบบพอเรา ขึ้นคอนอะเหมือนองค์มันลง
เออ
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบก็รู้สึกว่าเราจะเป็นอีกอีกคนหนึ่งเลยอะเวลาแบบเราอยู่ในบน stage อย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นข้อดีแล้วกันนะเพราะว่าเหมือนเราก็คุยกันว่า พอเราอยู่ข้างล่างเราก็เป็นอีกคนหนึ่งพอแบบอยู่ใน part โชว์แล้วแบบอีกคนก็เป็นอีกคนหนึ่งจริงๆใช่แบบรู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นอาชีพในการแบบ
ขึ้นไป
part แบบ ที่พร้อมจะโชว์โชว์ตลอดเวลาเนี่ยครับ
แต่ว่าสิ่งสิ่งที่เรียกเสียงกรี๊ดคือวันที่สอง ขออีกทีได้ไหมคะมุกวันที่สอง
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้
ของของดีมี
อะไรนะ
อ๋อ
ครั้งเดียว
ขอดีดีครั้งเดียว
พอดีมีครั้งเดียวผมไม่ให้แล้ว
โอ้โหคนแชร์กันเต็มเลย
แต่มันก็เป็นไวรัลแล้วมันไม่ทัน
ไม่แรงหรอไม่แรงมันไม่
ไม่เอา
แล้ว
แรงหรอ
เอาจริงๆอะตอนแรกผมอะไม่คิดว่ามันจะดังคิดดังเพราะเพราะว่ามันเป็น
นี่ก่อนเขาพูดอย่างมั่นใจมากเลยนะในคอนเสิร์ตว่าคนเสียงกรี๊ดจะต้องชนะ
ไม่เพราะว่าวันวันนั้นอะวันทำ benefit อะครับช่วงช่วงช่วงแรกๆอะช่วงกลางวันเนี่ยให้เขาบอกว่าติดโบให้หน่อยผมว่าไม่ติดครับไม่ติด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 ครับไม่ติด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 แล้ว
อ่าเยอะเยอะ มันติดใจมันติดอยู่ในใจ
ใช่แล้วแบบเออติดโบเยอะไว้ลองเล่นหาสระโอหน่อยสักอย่างอะไรเงี้ยลองเล่นหน่อยก็เลยคิดออกตอนนั้นปุ๊บโอเคเล่นเลยอะไรเงี้ยใช่
อ่า
คือคิดออกตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เตรียมมาก่อน
ก็ คือไอ้มุกแรกมันแป๊กไงอยู่ดีหัวก็รันแบบต้องหามุกอื่น
ต้องต้องแก้ต้องแก้
ต้องแก้หน่อยต้องแก้งานหน่อยอะไรเงี้ยก็เลย
ดึงกราฟดึงกราฟ
ใช่อยู่ดีแบบดึงขึ้นมาแล้วก็เออสระโออะไรโอโชอะไรก็เจอเจอเจอพอดีใช่ก็เล่นออกมาเลย
เวทีสั่นเลยแหละ
อันนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ติดละใคร
ไม่ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
ติดที่ Impact อย่างเดียว
อ่า
รอรอคอนสองเอ้ยคอนสาม
อ่ะ ขออีกเรื่องหนึ่งล่าสุดกับพี่แบมแบม
ว้าว
เห็นว่ามี มีคนที่
โอ้ยมีคน
โอ้โห
ทุก คน
ยังไงเราอยาก
เล่า
ทุกคน
พูดอะอยากพูดลูก
ไหม
คือเรื่องมีอยู่ว่า
เอ
เรายังไม่ต้อง
อ
ไม่อยู่นี่ไม่ต้องตะโกนก็ได้
เอ่ยชื่อเรายังไม่ต้องเอ่ยชื่อเรายังไม่ต้องเอ่ยชื่อ
เรื่องมีอยู่ว่าคืออย่างที่ทราบกันดีว่าพี่ตุ้ยเป็นอากาเซ่มาตั้งแต่แบบว่า
เขาบอกไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อะไรนะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ใครชื่อตุ้ยไม่มี
ตุ้ยตุ้ยคือใครๆก็ชื่อตุ้ยได้
อ่า
นะฮะตุ้ยเนี่ยเขาเป็นอากาเซ่ครับผม
วิลเลียมบอกมา
แล้วคราวนี้เขาก็เหมือนคือแล้วอุปนิสัยของคนชื่อตุ้ยเนี่ยเขาจะแบบพูดเยอะเสียงดัง friendly ดีดา energy สูงแบบ
ไม่ชอบเลโก้
ไม่ค่อยอยู่นิ่งใช่ไหมครับผมแต่ว่าแต่ว่าคราวเนี้ยจำได้เลยว่าพอรู้ว่าจะต้องมีคิวเนี่ย คือมารีบแต่งหน้าเลยหนึ่ง รีบแต่งหน้าทำผม สองเลยนิ่งมาก เหมือนเข้าฌานแล้วลงไปตอนอยู่บนสลิงเลย สี่เลยมีการบีบ
บีบบีบบีบ
ขออนุญาตนะคะ อะไรก็ได้มึงอย่าบีบกูนะนี่มึงอย่าชวนมึงมึงไม่ต้องบอก
อย่าบิ้วอย่าบิ้วอย่าบิ้วอย่าบิ้
วอย่าไปบิ้วแต่เชื่อไหมภาพข้างใน ภาพข้างในที่เราเห็นว่าตั้งแต่พี่แบมแบมเดินเข้ามาพี่ตุ้ยคือนั่งเก็บขาปุ๊บมือแตะ
เรียบร้อยมากไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อน
มองและยิ้มแบบเหงือกหมูเหงือกแฉ่งเลย และยิ้มแบบ อยู่ตลอดที่พี่แบมแบมอยู่
เหงือกแฉ่งแบบ
ไม่ไม่ไม่มันจะมีการต่อท่าด้วย
ใช่
ซึ่งคนอื่นเนี่ยโอ้โหพยายามแทบตายในการเต้นแต่นี้ไม่ต้องครับเต้นได้แล้ว
ดีเหลือเกิน
เขาเต้นได้แล้ว
คือเพลงเพลงพี่แบมเนี่ยคือเพลง ก็อตเซเว่น เนี่ยคือ
ลายมันเข้าลายมันเข้า
groove คือใช่เลยแล้วคราวนี้คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือความน่ารักของพี่แบมแบมเขาคือพี่แบมแบมเขาอยู่แบบไม่ได้อยู่ทำ challenge เฉยๆเขาอยู่แบบรับท่า challenge ด้วยอยู่พูดคุยด้วยอยู่ให้แบบแจกของอัลบั้มด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่พูดคุยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยแบบคุณคุยอะไรกับพี่แบม
คือตอนนั้นผมร้องไห้เลยนะวันนั้นคือเหมือนมันแบบผมร้องตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรวะตั้งแต่เราเต้นเสร็จใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าไปจะขอเขาถ่ายรูปใช่ไหมครับแล้วก็เดินเข้าไปแล้วผมก็แบบว่าผมก็บอกเขาว่าแบบเนี่ยผมอยากเป็นบอยแบนด์ของ ก็อตเซเว่น เลยอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็พูดพูดเป็นเหมือนแบบคำ sensitive ของอากาเซ่มากว่าแบบว่าครับไม่เป็นไรครับแบบ ก็อตเซเว่น ไม่ไปไหนหรอกอะไรอย่างนี้ใช่
เราก็เลย
ไปเลยหลังจากนั้นไม่รู้เรื่อง
โอ้ไม่มีทรง
แต่ว่า
ไม่มีทรงเลย
เพื่อเพิ่มอรรถรสทุกคนลองจินตนาการภาพคุณเป็นบุคคลที่สามมองเข้าไปเห็นเราสองคนคุยกันแล้วคิดลองคิดเล่นๆว่าตรงมุมขวาของม่านตาเราเนี่ยเป็นโลโก้ เอ่อ บริษัทประกันสีฟ้า และทุกอย่างมันจะเป็นแบบ mood ที่แบบ ซึ้ง เรามองแล้วก็รู้สึกว่า เออเด็กคนนึงเนาะได้เจอความฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ย
พอพอเดินออกมาเห็นก็เห็นสี่เหงือกยิ้มกันอยู่เต็มเลยมีความสุขกันมาก
โอ้บอกไม่ได้ไม่ทันแล้วเมื่อกี้
จริงๆเลยก็คือ
ครับผม
เพราะคุณก็ไปนั่งตากฝนอยู่ในวันนั้นผมเห็นอยู่
แชร์เต็มเลย
ใช่คือไอ้จริงเลย เลโก้ก็รู้จักพี่แบม ทำเพราะพี่แบมเนี่ยแหละครับทำให้เลโก้รู้จักเกาหลีแล้วได้รู้จักแบบเคป๊อปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองก็ตามมาแบบประมาณนึงเช่นกันครับฟังเพลงแบบ ฟังเพลงเกาหลีเยอะมากฟังเพลง ก็อตเซเว่น เยอะมากเช่นกันครับผมแต่ว่าพอมาเจอพี่ตุ้ยแบบอันนี้คืออากาเซ่เข้าเส้นจริงๆครับคือกรีดออกมาเป็นสีเขียวอะ
ที่เราลงรูปแล้วแปะหน้าเพราะอะไร
เพราะหน้าไม่ได้เลยครับตอนนั้น
โอ้
แต่งหน้ามันไม่ถอน
ไม่ไม่
มา
คือร้องไห้
ร้องไห้ไปแล้วตอนนั้น
ร้องไห้แต่ฝืนยิ้มอะเพื่อเพื่อให้รูปดีอะเป็นอย่างนั้น
น้ำตาค่ะ
จริงบิวกินเลย จริงน้ำตาบิวกินเลย ใช่แต่ก็แบบพี่เขาน่ารักครับน่ารัก แล้วเขามาเม้นมาตอบเม้นผมด้วย
น่ารักเนาะพวกเรา
น่ารักครับ
โอเคนะคะโอเคค่ะ
โอเค
ครับ
ฝาก LYKN ด้วยครับฝาก LYKN ด้วยครับ
ผม